คลิปนี้นะครับก็จะมาว่ากันด้วยเรื่อง transition แบบนี้นะครับ โอเคครับผมพิชจาก ipitch Channel นะครับก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมเองเนี่ยก็ได้ไปทำ tutorial เกี่ยวกับเรื่องของการใช้โปรแกรม motion นะครับสลายคลิปเลยนะครับซึ่งหลักๆเนาะก็เป็นการใช้งานพื้นฐานนะครับคือถ้าใครที่มีโปรแกรม motion นะครับได้ซื้อไว้เนี่ยก็สามารถไปทำตามได้เลยนะครับไอตัวโปรแกรมเนี้ยผมว่ามันก็ดีมากๆนะครับตรงที่ว่าเราสามารถแก้ไขตัว plugin นะครับหรือว่าเราจะสร้าง plugin ขึ้นมาใหม่นะครับได้ทั้งตัว Title Generator นะครับแล้วก็ Transition หรือว่าจะเป็น Effect นะครับทำในนี้แล้วก็สามารถเซฟออกมานะครับเอามาใช้ในงานที่เป็นของ Final Cut ได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ใช้งาน Final Cut บ่อยๆเนี่ยบาง Plugin เนี่ยที่เราไปซื้อหรือไปโหลดมาเนี่ยมันก็อาจจะปรับแต่งได้ไม่ถูกใจเราหรือว่า edit แล้วมันยังขาดขาดเกินๆอะไรเงี้ยนะครับเราก็อาจจะใช้วิธีการแก้ไขนะครับผ่านทางตัว Motion ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครชอบหรือว่าคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับก็ผมก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคือผมเองเนี่ยไม่ได้มาอัดคลิปแบบเห็นหน้ามาหลายคลิปแล้วนะครับคลิปนี้ก็เลยว่าจะมาแจกนะครับปลั๊กอินอันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัว transition นะครับเป็นแบบวืบๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นแค่เป็นแถบสีนะครับเคลื่อนๆนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็ทำมาจาก motion แบบว่าใช้แค่แถบสีนี่แหละเอามาวิ่งๆนะครับในตัว motion แล้วก็กลายมาเป็น transition คือจุดเริ่มต้นของการทำไอตัวปลั๊กอินอันนี้นะครับก็คือผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มของฝรั่งนะครับแล้วมีฝรั่งท่านหนึ่งเนี่ยเขาถามมาในกลุ่มนะครับว่า คือเขาไปซื้อปลั๊กอินมาอันหนึ่งนะครับเป็นแบบแถบสีวิ่งๆประมาณนี้แหละแล้วก็ คล้ายๆว่าเขาต้องการจะแก้ไขสีมันนะครับให้มันแบบว่าเป็น default ที่เป็นแบบที่เขาต้องการนะครับแต่ว่าผมก็บอกให้เขาไปแก้ใน motion เหมือนที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับว่าเอามา edit ได้ใน motion ประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้เขาไม่ได้มี motion นะครับผมเองก็เลยลองทำปลั๊กอินอันนี้ออกมาให้เขาดูนะครับซึ่งก็โอเคผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับก็เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดกันมาใช้กันได้เลยนะครับมันสามารถปรับแต่งสีได้ทั้ง3สีนะครับแล้วก็เป็นแถบเคลื่อนๆประมาณนี้นะครับสามารถปรับพวก Shadow ได้เหมือนกับของที่ซื้อมาเลยประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าไอตัวที่เขาเขียนมามันจะเหมือนที่ผมทำมาหรือเปล่านะแต่ว่าก็ผมว่าผลลัพธ์ที่มันออกมาใกล้เคียงกันเนี่ยก็โอเคนะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมเองก็จะขอฝากให้เพื่อนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมเองก็เริ่มจะมีของมาขายกับเขาบ้างแล้วนะครับก็คือผมตอนนี้ก็กำลังเขียนตัวปลั๊กอินนะครับสำหรับชาวไทยหรือว่าสำหรับคนทั่วโลกนั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นเน้นสำหรับคนที่ตัดล็อกของไทยนะครับก็คือ คลิปที่แบบว่ามันจะมีพวกซับไตเติลหรือว่าอะไรเงี้ยเด้งๆออกมานะครับก็ เดี๋ยวผมจะเขียนเป็นพวกปลั๊กอินแนวๆนี้นะครับออกมาเซิร์ฟออกมาให้เพื่อนๆคนที่ตัดคลิปแนวนี้เนี่ยเอาไว้ใช้กันนะครับซึ่งแน่นอนว่าต้องปังแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเองก็ตัดแนวๆนี้อยู่นะครับแล้วก็ เอามาใช้เนี่ยมันจะได้แบบใช้ง่ายๆอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ต้อง edit อะไรเยอะลากวางลากวางแก้ไขคำแค่นั้นเองนะครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป tutorial นะครับ โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ไปก่อน สวัสดีครับ